ไม่รู้ว่าเมื่อไหร แต่จะอีกนานไหม ไม่เคยมีคำตอบ อยู่กับความฝัน จะแต่งเติมเท่าไหร ดีสักแค่ไหน ก็ไม่เคยจะเป็นจริง รออย่างนั้น รอให้ฝันเป็นจริงสักครั้ง รออย่างนั้น ก็ไม่รู้สักที ถ้าไม่เคยลองทำตามหัวใจจะรู้ได้ไหมว่าเราจะไปได้ไกลสักเท่าไหร่ แค่เท่านั้นแค่เธอได้ลองก้าวไปถ้าเธอต้องการคำอธิบายก็ไม่เคยลองได้พบแล้วมันจะดีไหม ก็ไม่รู้ความจริงอยู่ตรงไหน อยู่กับความหลัง ต้องทนและเสียใจ อีกสักแค่ไหน ก็ไม่มีทางออก รออย่างนั้น รอให้ฝันเป็นจริงสักครั้ง รออย่างนั้น ก็ไม่รู้สักที เธอไม่เคยลองทำตามหัวใจจะรู้ได้ไหมว่าเราจะไปได้ไกลสักเท่าไหร่ แค่เท่านั้นแค่เธอได้ลองก้าวไปถ้าเธอต้องการคำอธิบายก็ไม่เคยลองได้พบแล้วมันจะดีไหม ก็ไม่รู้ความจริงอยู่ตรงไหน Oh, yeah. No, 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 no. รออย่างนั้น รออย่างนั้น ถ้าไม่เคยลองทำตามหัวใจ อีกสักครั้งแค่เธอได้ลองก้าวไปถ้าเธอต้องการคำอธิบายก็ไม่เคยลองให้พบแล้วมันจะดีไหม ก็ไม่รู้ความจริงอยู่ตรงไหน สักที
สวัสดีทุกคนครับ พวกเรา Singular ครับผม
เลิกดีตั้งแต่ขึ้นเลยนะฮะหัวแหวนหลุดเมื่อกี้ที่โยนไปคือหัวแหวนของซินเองนะฮะ <laughs> ยังไม่ทันจะขึ้นเวทีเลย ก็สวัสดีทุกคนมากๆเลยนะครับก็คิดถึงทุกคนมากโอ้โหคนวันนี้คนเยอะ มาก สวัสดีที่เดินช้อปปิ้งอยู่ไกลๆด้วยนะฮะ ถ้าอยากเข้ามาฟังก็ยังทันครับเหลืออีก หลายเพลงอยู่นะฮะที่วันนี้เราจะร้อง เข้ามาดูได้ เข้ามาดูว่า พี่นัทหล่อขนาดไหนนะฮะ
หรือถ้าเข้ามาดูไม่ใกล้นะครับ ก็เข้ามาดมผมพี่ซินก็ได้ครับว่าหอมขนาดไหน เอาซิเอาซิเร็ว
วันนี้มันสู้เว้ย
จัดมาเลยจัดมาจัดมา
ขอกรี๊ดดังๆอีกทีได้ไหมเรียกคนเข้ามานิดนึงหนึ่งสอง เดี๋ยว
แล้วนับก่อนแล้วนับก่อน
รอสัญญาณนิดนึงนะใจเย็นหนึ่งสองสาม